แม่แม่
คุณพี่
มานี่เร็ว
อ๋อคุณพี่มาจากไหนครับ
มาจากสกลค่ะ
มาจากสกลอันนี้เป็นแม่ลูกกันเหรอครับ
แม่กับลูก
คนไหนเป็นแม่ครับ
คนนี้เป็นแม่
แซวเล่นแรงเป็นไงบ้างครับมาทำอะไรครับวันนี้
ก็มาเที่ยวนี่แหละค่ะ
มาเที่ยว
ค่ะ
เจอลุงพลยัง
เจอแล้วค่ะยังไม่ถ่ายรูปกับท่านกับท่านค่ะ
โอ้ยังไม่ถ่ายรูปนะนะแล้วคุณแม่ชอบลุงพลตรงไหนอ่ะ
สัมภาษณ์เลย
เออบอก
โอ้โยนต่างคนฝ่ายต่างโยน
อ่า
อ่าสัมภาษณ์เลย
เออ
ชอบยังไงชอบยังไงก็ชอบแกเป็นคนดี
ว่าว่าเล่าก็ได้ครับ เป็นอย่างมักลุงพลครับ
เออ
เอาเห็นข่าวก็ติดตามตลอดนะ
ติดตามตลอดบอ
ติดตามตลอด
อืม
ตามข่าว
อืมตามข่าวแล้วคุณลูกประทับใจลุงพลตรงไหนครับ
ก็ อ่าลุงพลเป็นคนดี
คนดีเนาะเออชอบตรงเป็นคนดีเนาะหล่อไหม
ค่ะ หล่อ
หล่อให้เป็นแฟนเราไหม
หล่อมากอ่ะโอ้ยคงจะไม่เป็นแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียหลวงแล้วสิยิกหู
อ๋อเดี๋ยวโดนหยิกนะเดี๋ยวป้าแตนหยิกเอานะฮะอันนี้แซวเล่นๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับลุงพลบ้างครับ
เอ่อ ฝากหรือป้าแหม่ม
ฝากเลย
ฝากเลย
ให้ให้ป้าแหม่มพูดก็ได้อืม
แน่ว่าคุณหล่อนนะ
พูดไม่เป็น
อ่ะพูดไม่เป็น
ให้คุณลูกพูด
อ่ะคุณลูกพูดเขาโดนบังคับแล้ว
ให้คุณแม่พูด
ไอ้คุณแม่พูดเอาโยนมานี่จับกล้องมาถึงเนี้ย
คุณแม่พูดเลยพูดเลย
อ่ะฝากฝากบ่เป็น
ฝากมาเป็น โอ้ขอให้ทุกคนเอาเป็นกำลังใจช่วยให้ลุงพลเนาะเป็นกำลังใจให้ลุงพลเนาะ
เป็นกำลังใจ
ค่ะ
เอาโอเคขอบคุณมากครับบ๊ายบาย